สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตุ๊กกี้ ชิงร้อยหลังแต่งงานอยู่กินกับสามี เล่นเอาหลายคนถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียวหลังจากสาวอารมณ์ดีตุ๊กกี้ สุดารัตน์ บุตรพรหมหรือตุ๊กกี้ ชิงร้อยออกมาโพสต์เดือดระบายความในใจถึงสภาวะโลก2ใบที่เธอไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคนในครอบครัวตัวเองโดยเจ้าตัวระบุว่าเป็นคุณจะทำยังไงถ้าสามีคุณมีบ้านอีกหลังแต่ต่อหน้าทำดีมากรักบุตรรักภรรยาลับหลังแบ่งเงินไปเลี้ยงอีกหลังไม่เคยคิดเรื่องจะเกิดกับคนในครอบครัวตัวเองน้องเอ๋ยเธอก็มีบุตรตั้ง2คนเธอก็น่าจะเห็นใจคนมีบุตรเช่นกันหยุดนะพี่ขี้เกียจคุยกับทนายโลกนี้ทำไมน่ากลัวมันหายากแล้วเหรอผู้ชายไม่มีพันธะการเป็นเสาหลักครอบครัวมันเหนื่อยนะมันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องของเราแต่นี่เรื่องคนที่เรารักและพร้อมจะปกป้องก่อนจะโพสต์อีกว่าล่าสุดผู้ชายขอมีโลก2ใบโดยการยอมจ่ายเงินเหรอเก็บไว้จ่ายทนายเหอะมึงอินกับข่าวมากไปหรือเปล่าถึงเอามาใช้มีด้วยเหรอบ้าหรือเปล่าคิดว่าครอบครัวเมียเขาจะยอมเหรอคลิปและภาพพร้อมปล่อยมากและกับโลกของคุณและเมียน้อยซื่อสัตย์เท่ากับภรรยาซื่อๆกับสามีสัตย์และเธอได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าทำความเข้าใจสำหรับคนอ่านหนังสือไม่จบนี่ไม่ใช่เรื่องหนูและไม่ใช่สามีหนูแต่เป็นเรื่องของคนในครอบครัวหนูนะคะเริ่มไม่มีหรอกโลก2ใบมีแต่ผู้หญิงที่เป็นมือที่3กับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอว่าให้คู่ไม่แบ่งพอๆกันสติความดีความชอบกรรมเกิดจากการกระทำยับยั้งชั่งใจละเว้นของเขาของเราใจเขาใจเราคุยแล้วก็แล้วเตือนแล้วก็แล้วสาบานแล้วก็แล้วกราบตีนแม่กูแล้วก็แล้วเจรจาแล้วก็แล้วสี่สายคุยแล้วก็แล้วก็ยังไม่หยุดไม่รู้จะทำยังไงมันคงถึงเวลาแล้วล่ะปีกว่าละที่เดือดร้อนใจมาตลอดพอเหอะเลิกคุยกันดีๆไปคุยกันที่ศาลจบเตือนแล้วไม่ฟังมันต้องพังคนละข้างฮัลโหลไม่ใช่สามีหนูนะคะสามีหนูดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ